สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับรายการ Thailand Infra on Tour อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะพากันนั่งรถไฟไปเที่ยวสถานีรถไฟกบินทร์บุรีกับขบวนKIHAนะครับ พร้อมกับทางข้อมูลจากทางกรมการขนส่งทางราง เพื่อที่จะอธิบายว่าตอนนี้ความคืบหน้าของการพัฒนาระบบรางโครงสร้างและตัวรถที่จะนำเข้ามาวิ่งในระบบรางเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาดูด้วยกันครับ
ผมพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมขนส่งทางรางครับ อันนี้พอเรามีกฎหมายแล้วเนี่ยสิ่งที่ประชาชนจะได้นะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัย นี่เป็นเรื่องแรก ทางกรมเนี่ยก็จะไปดูแลเรื่องความปลอดภัย ทั้งคนขับทั้งตัวรถ และขั้นตอนการปฏิบัติงานของโอเปอเรเตอร์ทั้งหมดว่าทุกองค์ประกอบเนี่ยปลอดภัย คนขับรถอ่ะทางกรมก็จะออกใบอนุญาตขับรถไฟให้
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะขับรถไฟได้ เพียงแต่ทางกรมไปตรวจสอบว่า เขามีความปลอดภัยเพียงพอที่จะมาขับรถได้ควบคุมรถได้
ครับ
ตัวรถเองก็เหมือนกัน เมื่อวานก็มีข่าวรถไปชนกันที่ กาญจนบุรี
ใช่ครับ
ก็มีผู้บาดเจ็บเข้าไปอีก ซึ่งเคสนี้ถ้าเกิดเรามีพรบเนี่ยเรามีพระราชบัญญัติมีกฎหมายแล้วเนี่ยเราก็จะตามไปดูว่าเขามีการซ่อมบำรุงตัวรถยังไง มันมีความบกพร่อง อะไร และตัวรถชำรุดบกพร่องจริงหรือเปล่า มันต้องมีการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก สามบาท ไม่มีโหมดการขนส่งไหน
ใช่ครับ
ในประเทศไทย
ถูกที่สุดในประเทศแล้วครับณตอนนี้
สามบาท ซึ่งสำหรับ ประชาชนทั่วๆไปนะเขาคิดว่ามันถูกเกินไป
ครับ
ทางกรมก็มีหนังสือสามฉบับมาถึงการรถไฟแล้ว ว่าขึ้นราคาได้แล้ว
จริงๆการรถไฟเองปัญหาน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งคือโครงสร้างราคาที่ไม่สอดคล้องกับการเดินทางที่เหมาะสม อย่างเช่นรถมีค่าธรรมเนียมรถด่วน แล้วก็เขาทำทั้งบอนทั้งก้อนเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียมเดียวกันทั้งประเทศ
ใช่
ไม่ได้แยกว่ารถชนิดไหนค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เอ้ยค่าโดยสารเท่าไหร่ เนี่ยจริงๆผมว่าตรงนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยครับ เพราะว่า โครงสร้างราคาของการรถไฟมันต้องเป็นธรรมกับทั้งออเปอเรเตอร์ก็คือการรถไฟแล้วก็ประชาชนคู่ขนานกันไป
หารถใหม่ไม่ได้ อย่างเนี้ยหรือ service กับประชาชน จริงๆ ประชาชนไม่ต้องการราคา สาม บาทนะ ก็ต้องการโอเค สี่ บาท เพิ่มมาต่อให้ขึ้น สี่ บาทนี่ขึ้นมาตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
เขายังรู้สึกโอเคเลยขึ้นมาบาทหนึ่งช่วยทำให้มันสะอาดหน่อยได้ไหม หรือทำให้มันใหม่หน่อยได้ไหม แบบเนี้ยเขาก็ยอมจ่ายขนาดห้าบาทยังยอมจ่ายเลย ครับ มันจะเป็น Open Access
ครับ
หมายความว่าเปิด ให้ใครก็ได้เข้ามาวิ่งบนทางรถไฟ พอดีทางรถไฟปัจจุบันเนี่ยเรามี capacity เหลือเฟือ อย่างขบวนที่เรามาปราจีนบุรีเนี่ยวันหนึ่งก็ไม่กี่ขบวน วันหนึ่งมีทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Time Window สำหรับเป็นสล็อตให้รถไฟมาวิ่งเนี่ยเหลือตั้งเยอะแยะ เหลือเฟือ ฉะนั้นพอมีกฎหมายเนี่ยก็จะบอกว่า Open Access ใครก็ได้มาเช่าใช้ทางรถไฟ แล้วก็เข้ามาวิ่ง ก็จะเป็นการเปิดให้เอกชนเนี่ยเข้ามาวิ่งบนทางรถไฟในวันที่กฎหมายบังคับใช้เนี่ยน่าจะมี สองสาม รายที่เปิดได้ทันที การที่เอกชนเข้ามาวิ่งเนี่ยไม่ได้หมายว่าเราไป ทำลายหรือว่าไป ไปทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยแย่ลงนะ ไอ้สิ่งที่การรถไฟแห่งประเทศไทยยังเดินอยู่เนี่ย ก็เป็น minimum service
ครับ
ที่รัฐจะ provide ให้ประชาชน คือประชาชนยังคงได้ใช้บริการที่การรถไฟวิ่งอยู่ การรถไฟปัจจุบันวิ่งอยู่เท่าไหร่ก็วิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
รถท่องเที่ยว รถชานเมือง รถท้องถิ่นที่จำเป็นต้องมีบริการพื้นฐานให้ประชาชนเนี่ย ก็ยังคงต้องให้บริการประชาชนต่อไป
ครับ
แล้วก็ ทำให้มันดีขึ้นด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
เปลี่ยนรถใหม่ เปลี่ยนเบาะใหม่ รถที่ร้อนๆก็ทำให้มันเย็น
ครับ
อะไรที่วิ่งอยู่ ปัจจุบันเมื่อก่อนการรถไฟวิ่งอยู่ประมาณเกือบ สองร้อย ขบวนต่อวัน ตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ในบรรดา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ขบวนต่อวันเนี่ยการรถไฟก็วิ่งต่อไป เพียงแต่รถขบวนใหม่ที่เป็นทางเลือกให้ประชาชนที่เขายินดีจ่าย ซึ่งบางเส้นทางเนี่ยเร็วกว่ารถยนต์ แล้วถ้าเกิดมันมีรถขบวนใหม่ล่ะ แล้ววิ่งมันเร็วได้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงล่ะ
ใช่ครับ
แล้วเกิดมันเร็วกว่า มันสบายกว่า มันสะดวกกว่า
ครับ
และค่าโดยสารก็เป็นทางเลือกให้ประชาชน ว่าประชาชนยินดีจ่าย ใน service ที่ดีกว่า เร็วกว่า ปลอดภัยนี่มันปลอดภัย number one อยู่แล้ว ปลอดภัยที่สุดอยู่แล้ว
จริงๆปลอดปลอดภัยเป็น target ที่ทุกคนต้องทำไม่ว่าจะเป็นใคร
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นการเปิดให้เอกชนเข้ามาวิ่ง
ครับ
เป็นทางเลือกใหม่ และการรถไฟก็ยังเดินอยู่นะ ใน บริการพื้นฐานนะ
ครับ
ส่วนบริการทางเลือกก็จะเป็นเอกชน เอกชนมาวิ่ง การรถไฟก็ได้รายได้อีก
ครับ
เรื่องนี้เป็น situation ที่ win-win นะ
ครับ
มีแต่ผู้ได้นะ ยังไม่มีใครเสียจาก story เรื่องนี้เลย เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ของการพัฒนาระบบราง
ครับ
เพราะทางคู่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร ขึ้นไปถึงนครสวรรค์ ปากน้ำโพ ตอนออกนี่มันก็ถึงคลองสิบเก้าที่เรานั่งไป
ใช่ครับ
ตอนนี้ ทางใต้ไปถึงชุมพรละ
ครับ
ระบบสัญญาณก็กำลังจะเสร็จ
ครับ
หมายความว่าทางรถไฟเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้ว ปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่เราต้องลุ้นว่าแล้วมันจะมีรถเข้ามาวิ่งได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่มีพรบขนส่งทางราง
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันเท่าไหร่ เพราะรถยังเป็นรถเก่า
ครับ
service ก็เป็น service เก่า แล้วการรถไฟกำลังจะจัดหาแคร่เกือบ หนึ่งพัน แคร่มาส่งขนส่งสินค้า ณ วันที่เรามีรถมีบริการแล้วอะประชาชนถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ปีนี้ถึงปีหน้าเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อครับ
ครับ ก็ผมสนับสนุนมากๆครับว่าอย่างน้อยแล้วได้ทั้งออเปอเรเตอร์ใหม่ที่เข้ามาเดินถ้าในอนาคตถ้ามีใครสนใจและอีกส่วนหนึ่งการรถไฟเองก็ต้อง improve ตัวเองด้วยปรับปรุงตัวเองด้วยในการหารถใหม่เข้ามาให้บริการประชาชนที่อย่างน้อยคือคำว่า minimum เนี่ยมันก็ต้อง minimum ที่ดีไม่ใช่ minimum พูดตามตรงว่าไม่อยากให้มันเห็น minimum ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
มันต้องดีขึ้นทุกวันอะ
ใช่ครับ
ให้ประชาชนได้รับบริการที่ดี นี่คือเป้าหมายสุดท้ายเลยนะ อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ โมเดลไหนก็ได้ ที่ประชาชนจะได้ประโยชน์ที่สุด บริการพื้นฐานประชาชนก็ยังคงได้อยู่
ครับ
นักเรียนตามท้องถิ่น ตามสถานีเล็กๆ รถไฟขบวนท้องถิ่น นักเรียน นักศึกษา ประชาชน แม่ค้า ยังคงได้ใช้บริการแบบนั้นอยู่ ยังคงอยู่ แต่ดีขึ้นนะครับประชาชนที่ต้องการการเดินทางที่ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งก็จะมีสวิตช์ใหม่เข้ามาให้
ใช่
อันนี้คือการเดินทางประชาชน
ครับ
ที่ปลอดภัยเร็วในราคาที่เหมาะสม
ใช่
และการขนส่งสินค้าจะต้องมากขึ้น
อ่าใช่
ด้วยนะครับ คีห้าหนึ่งแปดสามที่เรานั่งอยู่เนี่ย มีอายุประมาณเกือบ สี่สิบ ปีละ ถ้าเป็น สี่สิบ ปีสำหรับรถไฟถือว่า
ก็พอสมควรละ
อายุเยอะแล้วแหละ แต่ถือเป็นความภูมิใจของ ชาวฮอกไกโด เป็นดีเซลรางที่ ที่เป็นที่ ที่จดจำ เป็นอยู่ในความทรงจำของชาวฮอกไกโด ส่วนใหญ่ขบวนนี้ทนหิมะ แต่ที่นี่เมืองไทยไม่มีหิมะนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ให้บริการแถวแถวซัปโปโร วิ่งไปฮาโกดาเตะ ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ของทาง
ของฝั่งญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ญี่ปุ่นแล้วนะครับ แต่ก็กลับมามีชีวิตใหม่ที่นี่ เราได้รับบริจาคมาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คา คาก็คันนะครับ
ตู้
เรียกตู้ก็ได้ถ้าภาษาคนไทยก็สิบเจ็ดตู้
ใช่ตู้อ่า
สิบเจ็ด ตู้เนี่ยเราตัดมาเป็นซอยเป็น สี่ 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 สิบหก
ครับผม
แล้วก็สำรองไว้อีกหนึ่งตู้
ครับ
ตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วอะ สีแรก กับสีที่สอง สีแรกคือที่เรานั่งกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สีที่สองเขาก็อยู่ที่หัวลำโพง เป็นขบวนที่ไปขบวนนำเที่ยวไปเขื่อนป่าสัก ก็ยังเหลืออีกสองขบวนที่อยู่ในโรงซ่อม ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วสองตู้ อีกสองตู้น่าจะอีกสักประมาณสามเดือน เราก็จะได้ขบวนที่สามมา ขบวนที่สี่ก็รอซ่อมอยู่ เนื่องจากที่เราเอามาใช้อยู่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถนำเที่ยว เพราะอายุมันเยอะแล้ว เอามาวิ่งทุกวันแบบ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ เพราะอายุมันเยอะแล้ว
ครับ
มันก็เลยต้องพักเยอะหน่อย นี่เราไปปราจีนบุรีก็ท้าทายมันมากแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าไปถึงชุมพรแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่า เพราะอายุมันเยอะแล้ว
ครับ
รถนำเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่สร้างรายได้ดี
ครับ
อย่างที่คุณแมงพูดมาคำหนึ่งนะ รถนำเที่ยวเนี่ยหนึ่งมันเหมาะกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย สอง มันสามารถจะสร้างรายได้ให้ชุมชน เช่น ถ้ามันมีหมูปิ้งมาขายเนี่ย
ครับ
หรือเราไปที่ปราจีนบุรี มันเกิดมีสินค้า ที่จริงปราจีนบุรีก็มีทุเรียน
อืมใช่ครับ
มาเสิร์ฟบนขบวนรถแต่ไม่น่าได้นะมันเพราะว่ากลิ่นมันแรงเบนโตะ
กิน
ขายสินค้ารองรับการท่องเที่ยว อันเนี้ยตัวชุมชนเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย ทำให้ขบวนรถไฟท่องเที่ยวเนี่ยมัน mark up ได้ mark up ด้วยเอาสินค้าโอท็อปมาขายบนรถก็ได้ ขายกาแฟบนรถก็ได้ หรือขายผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้า หรือมีสินค้าโอท็อปในภูมิภาคต่างๆมาขายมันจะสร้างมูลค่าเพิ่มในบนขบวนรถไฟหรือการท่องเที่ยวทริปนั้นๆได้
ครับ
นี่คือกลุ่มที่สาม อันนี้คือที่คุยกับคุณแบงค์ไงว่าเราต้องการมี service ใหม่ให้ประชาชน service เก่าของรถไฟก็ยังต้องทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ยังคง maintain minimum ไอตัว service ตัวนั้นเอาไว้ แต่ service ใหม่เนี่ยมันจำเป็นต้องมีนะครับ ค่าโดยสารมันจะแพงขึ้นสำหรับประชาชนคิดว่าไม่เป็นไรหรอก พอเทียบกับ รถตู้แล้วมันสะดวกกว่า มันเร็วกว่า
จริง ๆ อีกส่วนหนึ่งมันก็มีเพดานบนก็คือเครื่องบินกดไว้อยู่ low cost airline มันก็กดราคาว่าคุณถ้าคุณสูงกว่า low cost airline ยังไงคุณก็ไม่ชนะเขาแน่ อ่า
แต่ว่าการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอยู่อีก สองสาม เรื่อง ที่จะต้องทำให้มันดีขึ้นอีก ปัจจุบันขบวนรถมันไม่ค่อยพอ
ใช่ครับ
ฉัน
จริงครับ
ศัพท์เทคนิคเรียกว่า access time หมายว่าคุณแบงค์อยากขึ้นเวลานี้ก็ได้ขึ้น อันนี้เราจะไปเห็นในต่างประเทศ
ใช่ครับ
เพราะขบวนรถไฟเนี่ยในเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันออกแทบจะ ทุก สิบห้านาที
ห้านาที
off peak นี่ทุกครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าปราจีนบุรีเนี่ยวันหนึ่งมีขบวนเดียว และขบวนมันน้อยเกินไปนะครับ แล้วเรา access time เนี่ยเราเข้าไปเข้าถึงระบบได้ไม่ไม่ได้ดั่งใจเรา
พอพอมันไม่ available ตลอดเวลา มันไม่พร้อมใช้ มันพอพอมันไม่พร้อมใช้ตลอดเวลา เราก็เลือกว่าเออไอ้ที่รถตู้มันมีตลอดออกทุกๆ ครึ่งชั่วโมง แต่รถไฟต้องมานั่งเลงว่าไปทันไหม ได้เวลาหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่า ตรงนี้พอพอเราเพิ่มตัว Open Access ปุ๊บพอนั้นมีปริมาณรถไฟเพิ่มขึ้น เราก็จะมีการ access ได้ถึงระบบในเวลาที่เราอยากจะต้องการเดินทาง
คราวนี้ ความ เพลิดเพลินจากการเดินทางรถไฟ อันนี้ต้องคนที่มาเดินทางรถไฟเองถึงจะเข้าใจ
ครับ
ว่ามันเพลิดเพลิน เพราะว่า
มัน
มันเห็นวิว
แล้วมันไม่อุดอู้ ที่สำคัญที่ที่ที่ใช่ที่รถตู้กับรถต่อให้เป็นรถทัวร์ก็ไม่ก็ไม่เหมือนกันก็คือรถทัวร์จะเดินไปไหน
เดินก็ได้
ห้องน้ำบางทียังไม่ได้อยากจะเข้าเลย แต่ถ้ารถไฟเดินได้
เครื่อง เครื่องบินก็แคบ
ใช่ครับ
อย่างถ้าเราไป economy เนี่ย ที่นั่งก็
นิดเดียว
เข่าก็
เขาชน
ติดแล้ว
ใช่
อันนี้มันค่อนข้างจะกว้าง
ใช่ครับ
เห็นวิว
ใช่
มันเดินทางด้วยความเพลิดเพลิน บนรถไฟเนี่ย หยิบโน้ตบุ๊ก หยิบโทรศัพท์มือถือ หยิบกล้องขึ้นมาทำงานได้ทันที อันนี้ก็สะดวก ถ้าเราอุดอู้อยู่บนรถบัส หรือรถตู้ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินไม่มีสัญญาณอยู่แล้ว ไอตัว productivity ระหว่างการเดินทางมันหายไป
ใช่เลย
แล้วก็ไม่ไม่เซิร์ฟชีวิตคน
ทำไม
generation เอ ไอ พวกเนี้ย
ใช่ครับ จริงๆ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ ตอนนี้คนให้มูลค่ากับคุณภาพ คุณภาพช่วงเวลาการเดินทางด้วย มันไม่ใช่แค่ว่าคุณจะไปถึงตรงนั้นอะ destination จากจากจุด point ถึง point แต่เราคือ point ระหว่างเส้นทางมันมีคุณภาพในการเดินทางมากน้อยขนาดไหน แล้วเราใช้เวลานั้นได้คุ้มค่าไหม อันนี้จะเป็นอีก point หนึ่งเพราะว่าผมไปดู research ของฝรั่งอะครับเขาบอกเลยว่า ต่อให้เดินทาง ด้วยรถไฟเทียบกันกับเครื่องบิน เวลาอาจจะรถไฟอาจจะมากกว่ามันสักสิบนาที แต่ตัว เครื่องบินน่ะคุณไม่ได้มีเวลาทำอะไรเลย เพราะขึ้นไปหนึ่งชั่วโมงเปิดคอมพิวเตอร์มากว่าจะเริ่มทำงานหมดเวลาแล้ว แต่รถไฟคุณไม่คุณไปถึง destination แบบที่กลางเมือง แล้วคุณนั่งทำงานไปสองชั่วโมงเต็มๆ ได้งาน
ซึ่งพวกรถไฟฟ้าเนี่ย หรือในอนาคต พวกรถไฟที่ขบวนเรานั่งอยู่เนี่ย มันคงจะต้องติดตั้งขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ไม่ใช่ดีเซลนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากแล้ว ที่ส่วนที่ยากก็คือว่าเราสร้างทางอีกทางหนึ่งเป็นทางคู่ ซึ่งอีกประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ย เมนไลน์ทั้งประเทศน่าจะเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ ทางคู่สามเส้น กำลังรอเข้าครม.ตอนนี้เราเสร็จไปถึงชุมพรแล้ว
ครับ
ชุมพรไปถึงสุราษฎร์ สุราษฎร์ไปหาดใหญ่ หาดใหญ่ต่อเข้าประดังเบซา
ครับ
นั้นทางคู่สายใต้เนี่ยเมนไลน์ทั้งหมด
ครับ
ในห้าปีเนี่ยเสร็จอีสานเราสร้างไปถึงหนองคายละ
ครับ
ทางเหนือนี่ยากหน่อยภูเขามันเยอะ
ครับ
ก็น่าจะประมาณ ทะลุห้าปีไป ก็จะเสร็จเป็นเมนไลน์ทั้งหมด แล้วมีเอกชนมาวิ่ง อันนี้คือภาพ ที่อยากเห็นที่สุด หลังจากนั้นติดตั้งระบบไฟฟ้า
Electrify
จะเร็วขึ้นอีก
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างตัวอย่างที่อยู่ใกล้บ้านเราแล้วหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วบ้างแล้วถูกเปรียบเทียบตลอดคือมาเลเซีย ซึ่งมาเลเซียเขาติด Electrify จาก เค แอล มาถึงด่านประดังเบซาเราตั้งน่าจะเกือบเกือบหกปีหรือสิบปีผมจำตัวเลขแม่นๆไม่ได้ละ ก็อันนั้นก็เป็นการ ใช้คำว่าเป็นการ shift ของระบบขนส่งมวลชนทางรางของมาเลเซียเลยเพราะว่าเขาเองเปลี่ยนทั้งตัว รถไฟทางไกลแล้วรถไฟระยะสั้นของเขาก็ใช้โครงข่ายเดียวกันรถไฟเมโทรหรือว่ารถไฟชานเมืองเขาก็ใช้โครงข่ายตัวเดียวกันนะครับในการพัฒนาตัว Electrify ตัวนี้ให้กลายเป็นรถไฟฟ้าในเมืองโดยที่ไม่ต้องลงทุนซ้ำซ้อนไม่ต้องก็เหมือนเป็นการอัปเกรดคล้ายๆสายสีแดง ยกระดับขึ้นมาให้มันเป็นรถไฟรถไฟทางไกลบวกรถไฟชานเมืองไปในตัว
ใช่ถ้าประชาชนนึกไม่ออกนะ ก็คือไอ้สายสีแดงนั่นแหละ
ใช่ครับ
ที่มี
มีสายส่งอยู่บน
โอ ซี เอส อยู่ด้านบนน่ะแตะรับไฟฟ้าอยู่ด้านบน
ใช่ ครับ
เหมือน Airport Link อ่ะ
ครับ
อันนั้นแหละคือต้นแบบ
ครับ
ที่จะขยายไปทั้งประเทศในอนาคต แล้วก็ ยี่สิบ ปีข้างหน้ารถไฟความเร็วสูงเราคงเสร็จแล้วมั้ง
ครับ
แล้วก็เรากำลังจะเปลี่ยน ไอ้ตัว service ใหม่ให้ประชาชน เครื่องมือทางกฎหมายเราเกือบจะพร้อมแล้ว Infrastructure เราคิดว่าปีหน้าเราพร้อมแล้ว ระดับหนึ่งนะ
ครับ
แต่เรายังไม่มี service ใหม่ให้ประชาชน แคร่หัวรถจักรยังไม่พอ ตู้ยังไม่พอ ยิ่งเยอะยิ่งดี ผมไม่ได้เกี่ยงกรอะไรว่าการรถไฟจะซื้อเพิ่ม หรือว่าจะให้เอกชนมาเดิน ทำมันทั้งคู่แหละ สำหรับผมยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
ครับจริงๆสำคัญมากเลยครับคือ การรถไฟเป็น เป็นตัวแทนของภาครัฐที่จะทำเป็นอย่างน้อยคือ minimum service ก็วันนี้ครบถ้วนครับท่านขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาได้มาอยู่บนตัวขบวนรถ KIHA หนึ่งแปดสาม ที่เรามีการทดสอบตัวการ
ครับ ครับ
vibration เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็มีการพัฒนาตัวมาตรฐานของแคร่และโบกี้ของตัวระบบรางผมอยากให้อาจารย์สรุปให้ฟังหน่อยครับว่าความสำคัญของแคร่และโบกี้ที่ใช้อยู่ในระบบรางแล้วก็ใช้ในรถไฟเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ เอาง่ายๆครับ เพื่อให้คนเข้าใจง่าย คนเราพอพูดเรื่องรถไฟโบกี้กับ car body ที่มันงงแล้ว
ครับ
นะครับแต่ผมเทียบอย่างนี้แล้วกันครับโบกี้มันฐานรากอาคาร
ครับ
ถ้าเราเป็นวิศวะจะมองฐานรากอาคารนี่ เกิดปัญหานิดเดียวพังบ้านพังหมดเลยโบกี้ก็คือฐานรากของตัวรถไฟ
ครับ
ถ้าโบกี้เนี่ยเกิดมีปัญหาเนี่ยบ้านมันพัง แต่ที่ที่หนักหนักกว่าระบบที่เราออกแบบบ้านนี่คือรถไฟมันรับแรง vibration และเราออกแบบส่วนเผื่อไม่ได้ ฐานรากนี่เรามีส่วนเผื่อเยอะมากบางที safety factor ห้าหรือหกแต่ว่ารถไฟเผื่อเผื่อเยอะขนาดไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้ใหญ่เกินไปแล้วก็หนักเกินไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดคือทำยังไงให้ตัวฐานรากของตัวรถไฟเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มั่นคงในการให้บริการ มันต้องมีความสมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่งานผลิต การ ใช้งานแล้วก็การบำรุงรักษา
ตัวมาตรฐานของตัวระบบ
ครับ
ช่วงล่างของระบบรถไฟอยู่ครับอาจารย์ลองสรุปเบื้องต้นให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามียังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คือ ตัวแค่รถไฟก็คือ Product หนึ่ง Product นะครับ
ใช่
ถ้าในการออกแบบผลิตภัณฑ์จะมี V cycle ตั้งแต่ requirement ไปปิดที่ commissioning test หรือว่าไปเช็คว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานไหมดังนั้นกระบวนการที่ที่เราศึกษาเนี่ยเราศึกษาตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มต้น
ครับ
นะวงจรชีวิตไปจนกระทั่งสิ้นสุดวงจรชีวิต แต่สิ่งที่เราจะเน้นเราไม่ได้ไม่ได้ไปเน้นที่การออกแบบ
ครับ
หรือการผลิต เพราะว่าบ้านเราไม่มี
ครับ
เราจะไปเน้นที่การบำรุงรักษา การบำรุงรักษาจะมากับการ inspection และการทดสอบฉะนั้นเนี่ยหัวใจสุดท้ายของที่โครงการนี้ก็คือสามสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับคนไทยเกี่ยวข้องกับผู้ผู้ประกอบการหรือว่าโอเปอเรเตอร์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เราก็จะทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน อนาคตจะมีพรบรางขึ้นมา อาจจะมีเอกชนเข้ามาเดินรถ
ครับ
อาจจะมีหลายส่วนเข้ามาทำเกี่ยวกับธุรกิจด้านนี้ ถ้าเรามีมาตรฐานตรงนี้รองรับ ซึ่งเราจะโฟกัสผมย้ำนะครับ เราโฟกัสที่ V ขาขึ้นก็คือช่วงที่เอาเขาไป operate กับ maintenance ตรงนี้เราจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะว่าทางกรมรางก็มีนโยบายที่จะต้องให้เป็นความปลอดภัยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้เป็น common ให้ได้
วันนี้เรามาดูตัวระบบตัว monitoring แล้วก็เซ็นเซอร์ของตัวการเก็บค่าสั่นสะเทือนของตัวรถไฟที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนามาตรฐานรวมถึงการ inspection ตัวล้อกับตัวโบกี้ถูกไหมครับอาจารย์อาจารย์ลองอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
ใช่ครับ ครับ
เราทำอะไรบ้างแล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลตรงนี้เราใช้อะไรได้บ้างครับ
ครับผมก็คืออ่าอ่าความปลอดภัยของรถไฟนะครับแล้วก็อ่าการสั่นสะเทือนของรถไฟเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันนะครับซึ่งเราก็จะทำการตรวจสอบนะครับอ่าการสั่นสะเทือนโดยปกติเนี่ยจะมีที่โบกี้
ครับ
ชุดช่วงล่างแล้วก็ตัวรถข้างบนนี้นะครับแล้วไอ้ระดับของการสั่นสะเทือนเนี่ยทั้งอ่าทั้งแนวราบและแนวดิ่งเนี่ยมันจะมันจะบ่งบอกถึงเลเวลของความปลอดภัยของตัวรถไฟของเรานะครับถ้ามันสั่นสะเทือนเยอะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือการสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความสะดวกสบายของการโดยสารนะครับถ้ามันสั่นสะเทือนเยอะเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะรู้สึกเวียนหัวหรือว่ารู้สึกไม่สะดวกสบายนะครับเพราะงั้นเนี่ยไอการตรวจวัดการสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็น first screen เลยว่าเอ๊ะตัวรถหรือทางของเรามันมีความผิดปกติหรือเปล่า นะครับเพราะงั้นเครื่องมือนะครับเครื่องมือก็ต้องสามารถทำการตรวจวัดการสั่นสะเทือนทั้งแนวราบและแนวดิ่งได้เนี่ยในได้ตามความถี่ที่เรากำหนด
ครับอาจารย์อยากจะแนะนำให้รู้จักตรงส่วนไหนที่เป็นพิเศษบ้างไหมครับ
โอเคครับ อย่างแรกเลยก็คือเอาเป็นตัวโบกี้โดยรวมก่อนดีกว่านะครับ ก็คือตัวโบกี้โดยรวมเนี่ยหลักๆมันมีหน้าที่อยู่สอง สองอย่างเลยหนึ่งก็คือรับน้ำหนักตัวรถไฟนะครับ อันอีกอันหนึ่งก็คือบังคับรถไฟให้ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ คือมันจะต้องทำหน้าที่สองอย่างนี้เป็นเป็นตัวหลักนะครับ คราวนี้เนี่ยองค์ประกอบหลักของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลายอย่างแรกเลยคือโครงสร้างของโบกี้เราเรียกโบกี้ frame นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโบกี้ frame นะครับ แล้วตัวโบกี้ frame เนี่ยมันก็จะ ถูกประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆนะครับคือระบบ suspension หรือระบบการสะเทือนเนี่ย
ในนี้ครับอาจารย์มีส่วนไหนที่มันเป็นจุดที่ต้องคอยมอนิเตอร์ประจำแล้วก็เป็นจุดที่มีข้อบกพร่องบ่อย
อย่างแรกเลยก็คือตัว bogie frame เนี่ยนะครับตัว bogie frame เป็นมันเป็นหัวใจสำคัญของตัวตัวชุดโบกี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยมอนิเตอร์คอยมีการตรวจสอบว่าอย่าให้มันเกิดรอยร้าวเกิดการเสียรูปอย่างถาวรการบิดเบี้ยวพวกนี้นะครับต้องอย่าให้เกิดอันที่สองก็คือชุดล้อนะครับชุดล้อเนี่ยมันจะมีล้อสองอันแล้วก็เพลา นะครับไอ้ตรงชุดล้อเนี่ยเราต้องอย่าให้มันเกิดความเสียหายกับมันอย่างเช่นรอยแตกรอยอะไรที่ผิวเนี่ยมันสามารถขยายรอยแตกนั้นเนี่ยนะครับทำให้ล้อทั้งอันหักได้ถ้าเราปล่อยปละละเลยมันนะครับ
อืม ไม่ถึงเพลาหักเลยใช่ไหม
เพลาหักก็เป็นไปได้ครับหรือล้อล้อถ้ามีรอยร้าวมันวิ่งไปสักพักมันเกิดความล้าขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแตก
ก็คือเหมือนล้อล้อตัวล้อเองฉีกออกมาเป็นบางส่วนเลย
ออก ฉีกออก ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้
โอ้อันตรายมาก
อันนี้ก็อันตรายอีกอันนึงก็คืออย่างที่บอกไอ้ตัวตัวนี้ฮะตัวลูกปืนล้อ
ครับ
นะครับถ้าเราปล่อยให้มันร้อนจัดคือเราไม่ไปดูแลมันไม่ไปหล่อลื่นมันหรือคอย inspect มันเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ให้ลูกปืนล้อระเบิดออกมาปุ๊บพอระเบิดหรือหรือลูกปืนล้อตายเนี่ยมันก็จะทำให้ axle block เสียหายแล้วล้อก็มีโอกาสหลุดหลุดออกได้
ครับผมวันนี้เรามาถึงที่สถานีกบินทร์บุรีกันแล้วนะครับกับ KIHA หนึ่งแปดสาม ผมได้อธิบายเรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาระบบรางโดยเฉพาะพรบกรมการขนส่งทางรางเนี่ยที่ทางท่านอธิบดีได้อธิบายให้ฟังแล้วดังนั้นในอนาคตเราจะได้เห็นความคืบหน้าและการพัฒนาระบบรางไปอีกขั้นหนึ่งแต่ก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนนะครับอีกส่วนหนึ่งเรื่องตัวรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม รวมถึงการพัฒนามาตรฐานเรื่องโบกี้และแคร่ของรถไฟเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง milestone ที่สำคัญในการที่เราจะออกแบบตัวรถไฟให้ปลอดภัย maintenance ให้ปลอดภัย แล้วก็ผู้เป็นเจ้าของของระบบรางที่ในอนาคตอาจจะมีเอกชนเข้ามาเนี่ยจะสามารถนำไปใช้และก็ apply ตรงนี้เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนได้อย่างดีขึ้นนะครับวันนี้ก็ผมฝากไว้ว่าถ้ายังไงแล้วเราเดินทางลองหันมาดูครับการเดินทางด้วยรถไฟเป็นทางเลือกที่ดีอันนึงในการเดินทางของประชาชนในหลายๆพื้นที่อย่างที่ทางท่านอธิบดีบอกว่าตอนนี้เราลดเวลาเดินทางจากกรุงเทพไปลพบุรีลพบุรีสองนะครับเพียงเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่ง milestone สำคัญในการเปลี่ยนระบบรางของเราไป ฝากเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยแล้วก็กรมการขนส่งทางรางด้วยนะครับความคืบหน้าระบบรางการพัฒนาระบบรางในอนาคตสามารถติดตามได้ทั้งเพจผมโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยแล้วก็เพจของกรมการขนส่งทางรางครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ